อ่าจะได้มีเงินมีทองมาทำเทวาลัยให้หนูสวยๆน่าอยู่นะคนจะได้มาเยี่ยมหนูได้นะขอลูกแรกลูกเดียวออกมาเลยนะสองตัวตรงๆนะวันอังคารที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนด้วยพี่ขอลูกเดียวนะอ่าตรงๆเลยนะ อ่า โอเคออกมาแล้วลูกแรกนะคะ อ่ามานี่ค่ะซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ นี่นะเดี๋ยวเรามาพลิกดูพร้อมกันนะคะลูกแรกก่อนนะเพชรกล้า แป๊บหนึ่งนะ งวดที่ห้าสิบเจ็ดออกเลขอะไรเอ่ย อ่า เลขเจ็ดกับหนึ่งนะคะเจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันพอดีเลยเนาะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันพอดีนะโอเคนะคะแคปไว้นะ เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะ อ่า นะเป็นงวดที่ห้าสิบเจ็ดเลขเจ็ดจะมาจริงหรือไม่เดี๋ยวเราจะมุนหมุนอีกลูกนึงเนาะนะคะเดี๋ยวลูกนี้ใส่ไปก่อนนะคะ อ่านี่นะ พอฝังใส่ไว้นะนะเผื่อมันได้เลขเดิมเนาะนะคะ งวดที่ห้าสิบเจ็ดเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งจะมาหรือไม่นะคะเพราะขนาดที่งวดที่ห้าสิบหกยังออกเก้าห้าเลยเนาะเลขหกเลยได้เก้ามานะต่อมาขออีกลูกนึงนะคะเพชรกล้า โดนจิตโดนใจให้พี่เราฝันหมุนออกมาแม่นๆนะ อ่าให้มือแม่นๆนะคะเพชรกล้าโดนจิตโดนใจด้วยอานุภาพบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ของหนูทำให้ออกมาตรงๆในงวดนี้เลยนะคะขอให้ลูกเพจถูกหวยรวยยกเห็นนะคะเพชรกล้าออกเลขอะไรคะ วันอังคารที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ออกเลขอะไรคะอีกลูกหนึ่งนะ มาแล้วค่ะอีกลูกหนึ่ง เอากลัวจะออกเลขงวดสี่งวดที่ห้าสิบเจ็ดอะเลขเจ็ดมาแล้วก็เลขห้ามาเนี่ย จะออกเลขงวดเหรอห้าเจ็ดเจ็ดห้าเหรอคะเพชรกล้า เมื่อกี้เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันสองกับห้าก็เลขเดียวกันนะเจ มันจะออกมาเหรอคะเดี๋ยวคราวนี้นะคะลูกแรกเจ็ดหนึ่งลูกที่สองสองห้านะคะเดี๋ยวท้อเดี๋ยวคอฝันขอหาลูกแรกมานะคะเออนะเดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีนึงนะคะดูให้จบคลิปล่ะ อ่าพี่เขียนสรุปเอาให้แล้วนะวันนี้มีสองลูกเหมือนเดิมนะคะวันนี้มีสองลูกเหมือนเดิมนะอ่าลูกแรกนะคะคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะลูกสองซื้อสองห้าสองสองห้าห้าสองเพิ่นว่าเลขเหมือนเลขคล้ายเนี่ยหนึ่งคล้ายเจ็ดเจ็ดคล้ายหนึ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็สองคล้ายห้าห้าคล้ายสองด้วยนะคะตรงนี้นะคะก็เอามาจับไขว้กันได้เองเลยเนาะเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าแล้วแต่จะเล่นห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองสองหนึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่นะจับไขว้กันไปมาตรงนี้นะคะก่อนที่ใครที่จะไปดูว่าทอฝันเขียนเลขนะคะทอฝันเขียนเลขงวดที่ห้าสิบเจ็ดออกมามีเลขอะไรบ้างนะคะนะให้ดูแบบเดียวพอนะคะอ่าขอแนะนำสิ่งที่จะสนับสนุนเพจของเราให้อยู่รอดปลอดภัยต่อไปนะคะก็คือองค์น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนั่นเองนะคะอ่าองค์น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะมีสามสีค่ะ เป็นงานเนื้อสำริดนะคะของมีจำกัดนะคะองค์นี้นะสูงประมาณสามเซนนะคะ องค์น้องเพชรกล้านะสีลมดำนะคะสีที่หนึ่งสูงประมาณสามเซนนะคะคุณสามารถเอาไปตั้งแล้วก็บูชาได้อย่างนี้เลยนะคะ องค์นี้นะสูงสามเซนนะองค์สีดำนี้ สองพัน บาทนะคะรวมส่งเก็บเงินปลายทางแล้วนะคะรวมเก็บเงินปลายทางอ่าฟรีนะส่งฟรีนะ สองพัน บาทอยู่ในนี้แล้วนะคะอ่าเนื้อสำริดนะคะเป็นเนื้อสำริดไม่ใช่ทองเหลืองนะนะคะรายได้สร้างสร้างเทวดาเพชรกล้าเด็กแชมป์โชคนะข้างหลังข้างล่างนะคะสลักชื่อเพชรกล้าเด็กแชมป์โชคด้วยตัวเล็กๆนะคะตรงนี้เป็นของแท้แน่นอนนะคะของทอฝันเองนะทำเองนะแล้วก็มีสีนาคด้วยนะเขาเรียกว่าสีสำริดนะคะ อ่าสีเหมือนนาคเลยนะสีสำริดนะคะให้ดูงานนะตรงนี้ น่ารักสวยงามก็ไปตั้งบูชาได้เลยนะคะตรงนี้นะคะ อันนี้ สองพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ สองพัน บาทแล้วก็อันนี้นะคะอันนี้แพงขึ้นมาอีกห้าร้อยบาทคือเป็น สองพันห้าร้อย บาทเป็นเนื้อสีทองนะคะเนื้อสีทองแต่ไม่ใช่ทองคำแท้นะคะ อ่าเป็นทองคำแท้แต่ว่าเป็นทองคำปิดนะคะปิดทองชุบทองนะคะอ่าแต่ว่าตัวองค์เนี่ยเป็นสำริดข้างในนะคะไม่ใช่ทองคำแท้ทั้งแท่งนะคะตรงนี้ไปขายไม่ได้นะคะหรือถ้าเกิดใครกลัวทักผิดเพจให้โทรไปสั่งซื้อที่ call center ได้เลยนะคะนี่เบอร์นี้นะคะ call center อ่าแคปหน้าจอไว้นะสั่งเช่าบูชาองค์น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะระบุสีระบุระบุมีขนาดเดียวนะคะระบุแค่สีเพราะว่าอยากได้สีลมดำ สองพัน บาทอยากได้สีสำริดนะคะหรืออยากได้ชุบทองนะคะเดี๋ยวมาดูสรุปเลขกันว่าที่ทอฝันเขียนเลขอะไรมาบ้างงวดนี้นะคะตามสูตรของน้องเพชรกล้าตามสูตรของทอฝันเนี่ยเรียกเหมือนเลขคล้ายมีอะไรบ้างคือเจ็ดคล้ายหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งคล้ายเจ็ดอยู่แล้วแล้วก็สองคล้ายห้า ห้าคล้ายสองอยู่แล้วแต่คราวนี้เลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งมันเขียนเป็นหนึ่งไทยได้นะคะท่านผู้ชม หนึ่งไทยเป็นอะไรเรื่องยาวอีกนะคะเลขหนึ่งเป็นหนึ่งไทยได้นะคะหนึ่งไทย ถ้าเราเขียนเจ็ดหนึ่งใช่ไหมคะเจ็ดหนึ่งไทยเนี่ย ไอตัวหนึ่งไทยตัวนี้แหละมีปัญหานะทำให้ทอฝันหาว่าโยงเก่งแท้เก่งนะหนึ่งไทยเวลาเขียนอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเลขอะไรคะเขียนไม่สุดนะเขียนไม่สุดก็จะเหมือนเลขหกนะคะ เลขหกเลขเก้าใช่ไหมหนึ่งไทยเนี่ย หนึ่งไทยนะคะหนึ่งไทย เขียนม้วนม้วนกลมๆม้วนม้วนกลมๆนะมันออกมาเหมือนเลขหกหรือเลขเก้าได้นะคะเนี่ยไงเห็นไหมคะเหมือนหกนะคะหนึ่งไทยเนี่ยม้วนม้วนกลมๆเหมือนหกเหมือนเก้าใช่ไหมคะเข้าใจหรือยังคะหนึ่งไทยความเป็นหนึ่งไทยของน้องเพชรกล้าอ่านะหนึ่งไทยก็คือเหมือนหกนะคะเหมือนหกเหมือนเก้าอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นเราได้หนึ่งอ่าเราได้เลขเจ็ดกับหนึ่งไทยมาก็เป็นไปได้ว่าเจ็ดกับหนึ่งไทยอาจจะเป็นเจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นทอฝันเขียนเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ดหกเจ็ดเก้าเลยค่ะ เขียนเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกเจ็ดเก้าเลยค่ะอ่านะคะด้วยความที่หนึ่งไทยนะคะเจ็ดกับหนึ่งไทยเจ็ดเนี่ยอ่าก็คือเจ็ดหรือหนึ่งอยู่แล้วนะคะแต่คราวนี้หนึ่งไทยเนี่ยหนึ่งไทยนะคะมันมวนมวนกลมๆเป็นหกเป็นเก้าได้อันนี้เป็นสูตรที่ใช้มาเนิ่นนานตั้งแต่งวดแรกแล้วนะคะใช้มาสองปีแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งตอแหลเพิ่งแถเพิ่งโยงเพิ่งอะไรโยงมาสองปีครึ่งแล้วค่ะนะคะเปิดเพจมาตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะคะอ่าปีหกสองหกสามนะจะไม่ได้ อ่าปีหกสองนะเราใช้สูตรนี้มาตลอดว่าหนึ่งแทนค่าเป็นเจ็ดได้และหนึ่งก็ยังแทนค่าเป็นหนึ่งไทยหนึ่งไทยก็ยังวนๆกลมๆตามนี้นะคะเป็นหกเป็นเจ็ดเอ่อเป็นหกเป็นเก้าได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นลูกแรกออกมาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยเราคงไม่ต้องย้อนไปดูงวดที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะเพราะเราหมุนยังไม่ถึงงวดที่สิบนะงวดที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะเราหมุนแค่ถึงงวดที่ ห้าสิบเจ็ดมันคืองวดนี้เท่านั้นเองนะคะงวดที่ห้าสิบเจ็ดนะคะเลขเจ็ดก็มานะพอฝันก็เลยชอบเจ็ดมากเลยนะหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นด้วยความที่หนึ่งไทยเป็นเลขหกเลขเก้าได้ทอฝันเลยเขียนตัวแรกเลยค่ะ น้องให้เจ็ดหนึ่งก็จริงแต่ทอฝันเขียนเจ็ดหนึ่งไว้ตัวที่สี่นะคะทอฝันเขียนเจ็ดหนึ่งแล้วก็แผงเจ็ดเลขหนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งไทยก็เป็นหกเป็นเก้าได้นะคะเป็นหกเป็นเก้าได้ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ อ่าหนึ่งไทยนะหนึ่งไทยนะคะหนึ่งไทยเป็นหกเป็นเก้าได้นะคะอย่าลืมนะคะโอเคค่ะนี่คือหนึ่งไทยเจ็ดหกเจ็ดเก้าค่ะต่อมาค่ะจับคู่ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นเจ็ดสองค่ะทอฝันก็เลยเขียนตรงนี้คุณเห็นเจ็ดสองไหมคะ ทอฝันเหนื่อยนะขอกำลังใจให้หน่อยนะคะทำคลิปแต่ละรอบเหนื่อยนะคะใช้พลังเสียงเสียงก็แหบด้วยเสียงยังไม่ค่อยเข้าที่นะเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นแม่นก็ดีใจด้วยไม่แม่นก็ขอกำลังใจซึ่งกันละกันนะคะตรงนี้นะเพราะเหนื่อยนะในการหมุนนะใช้พลังงานมากนะคะอ่านะคะในการอธิบายคลิปต่างๆทำให้คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจให้เข้าใจนะทำให้คนไม่เชื่อให้เชื่อได้เนี่ยมันเหนื่อยมันยากมากเลยนะคะอ่ะเราจับคู่กันนะคะเจ็ดหนึ่งก็เป็นเจ็ดหกได้เพราะเจ็ดหนึ่งก็เป็นหนึ่งไทยได้แล้วก็เจ็ดสองนะคะตามนี้นะคะเจ็ด เจ็ดอะไรอีกคะเจ็ดห้าค่ะตามนี้นะคะก็จับไขว้กันนะเจ็ดห้าจับไขว้กันเพราะเป็นงวดที่เท่าไหร่คะห้าสิบเจ็ดด้วยนะทอฝันเลยดาวไว้เลยนะคะ งวดที่ห้าสิบเจ็ดนะเลยดาวไว้เลยนะคะตรงนี้นะคะ งวดที่ห้าสิบเจ็ด อ่า นะคะเพชรกล้าอยู่เฉยลูกอยากไวกงเล่นงวดที่ห้าสิบเจ็ดเลยดาวไว้งวดที่เจ็ดสิบห้า ห้าสิบเจ็ดมาตรงนี้ด้วยนะเลยดาวไว้เลยนะคะทอฝันชอบตรงนี้ค่ะ เจ็ดหกเจ็ดเก้าค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะแล้วก็เจ็ดห้าค่ะทอฝันชอบมากเลยสองตรงนี้เจ็ดสองเฉยๆแต่ก็วงไว้ห้าหนึ่งเฉยๆแต่ก็วงไว้ ห้าสองสองห้าออกยากค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดออกมาไม่กี่งวดเองเนาะใช่ไหมคะสองสามงวดที่แล้วนะคะออกเจ็ดหนึ่งไม่ทราบว่าจะออกซ้ำหรือเปล่าแต่ก็เป็นเลขที่ออกบ่อยบ่อยบ่อยเหมือนกันนะคะก็เจ็ดหนึ่งก็ไม่ได้วงค่ะเพราะมันอยู่ในลูกแรกอยู่แล้วนะมันอยู่ในลูกแรกอยู่แล้วใครจะซื้อก็ซื้อนะดักบนดักล่างดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังงวดนี้ทอฝันไม่ได้ให้สามตัวนะคะให้แค่สองตัวแล้วตัวที่ไฮไลท์ไว้ก็มีแค่สี่สี่วงกลมเท่านั้นเองนะที่ไฮไลท์อ่ะห้านะคะมีเจ็ดเจ็ดด้วยกันเบิ้ลนะคะเพราะเจ็ดหนึ่งเนี่ยเลขเจ็ดคล้ายหนึ่งเลขหนึ่งคล้ายเจ็ดอยู่แล้วนะคะก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้หมายถึงมีแต่เจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวไม่มีตัวอื่นเลยนะเจ็ดแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือเจ็ดเจ็ดค่ะใครจะซื้อหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะหนึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะอ่าเขียนไว้ตรงนี้นะหนึ่งหนึ่งแต่ทอฝันไม่ค่อยชอบนะคะทอฝันไม่ค่อยชอบจะซื้อเจ็ดเจ็ดหรือหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะตรงนี้เพราะมันเลขเหมือนเลขคล้ายกันอยู่แล้วนะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งก็ได้นะ อ่าตรงนี้นะเป็นเลขกันนะคะกันไว้นะคะแล้วก็ อ่ากันเลขหนึ่งหกหนึ่งเก้าด้วยนะคะโควิด สิบเก้า มาแรงค่ะยุคนี้อาจจะมาออกอีกหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะอ่าห้าสองสองห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเฉยๆนะคะชอบเจ็ดเจ็ดซะมากกว่านะชอบเจ็ดเจ็ดซะมากกว่าอ่าใครชอบเลขเบิ้ลก็จัดไปเลยค่ะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองแล้วแต่เพราะว่าเลข เลขสองห้าก็เป็นห้าห้าได้ห้าสองตัวไงคะสองห้าห้าสองตัวหรือจะเป็นสองสองก็ได้ก็เลยกันไว้ตรงนี้นะคะแต่ถามถึงว่าเลขเบิ้ลชอบไหมไม่ค่อยชอบนะคะเพราะวันอังคารไม่น่าจะเบิ้ลแต่แล้วแต่ถือว่าเขียนไว้แล้วนะคะออกขึ้นมาก็อยู่ตามนี้ทอฝันไม่เคยมาตอนแหลว่าอ่าให้หลังหวยออกให้ก่อนหวยออกตลอดนะคะเพราะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะทุกคน วันนี้นะคะเขียน ทำคลิปนะคะวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะให้ก่อนหวยออกกี่วันคะสี่วันนะคะ ให้ก่อนหวยออกสี่สามสี่วันเลยนะคะเขียนวันนี้วันที่สิบสองนะคะอ่ะลองดูพิจารณาดูเองนะว่าออกมาหรือไม่ออกมาถ้าออกก็ดีใจด้วยถ้าไม่ออกก็อย่าโทษกันนะ